เฮ้เอาองว่ามันแหบ อันนี้เอฟคือพอจะเป่าแหบไอ้ของบ้านท่านได้เกิดตู้เขาจะเกิดว่าค่ะอืม เออเอาให้ลูกให้ร้านถือปากบอกเครื่องอื่นกับอีนังก้อนก้อนมาให้มือโขกมือราบมือโขกมือหมานแล้วลูกเด้อหางมือหนึ่งเลยทุกผู้ทุกคนนำนำเรื่อยๆรูดเป้ารูดเป้าคนนี้ พอออกเมื่อทุกรอบแล้วมือแดงถือเหลือบ่แค่เหลือหลายมือแดงนะบักเครื่องอื่น
ครับปู่
บัดนี้มันขอนได้บัดนี้หูจักบ่เป่ามันไปขอนลูกไถ
อยู่ไสครับ
ไปขอนก็มันเป็นไข่เป็นไข่ลูกนะอืมมันออกแม่แพ้ลูกเนาะ
อืม
ไข่ไข่
อืม อืม นางมาไรดูเป้าอืมขอถวายองค์ปู่อ่าหนึ่งพันบาทขอให้มือโขกมือราบมือโขกมือหมานแล้วลูกเด้อเฮงเฮงแล้วก็รวยโอ๊ตเอาเป็นเงินว่าตายโอ๊ตเอา เดี๋ยวก็บึ้ดเดี๋ยวก็บึ้ดแล้วลูกเด้อ จะเริ่มจะเริ่มนะค่อยเป็นเข้าไปอีนางมาได้อย่าใจห่ออย่าคิดมากอืม นายชนกก่อนจะลงสนามวันนี้อืมพึบพึบอืมจะมีเครื่องไหมพ่อขอถามหน่อยถ้าไม่มีเครื่องผมก็ไม่ได้นะพักนะไม่ได้นะพ่อนะ มือนี้วันที่ห้าแล้วนะครับมือนี้วันที่ห้าวันพ่อก็รู้อยู่อืมว่าจะพักแต่มันพักไม่ได้อืมลูกจะมากลับมาว่าแต่ก็เออพ่อไม่ว่างพ่อไม่ว่างคนนี้บอกเขา เออจะมาก็มาแต่เช้าอืมเราทุ่มสองทุ่มพ่อไม่ว่างแล้วพ่อจะเข้าโรงเรียนผัดวานี้นะขนมก็ได้อืม เออจะเข้าห้องประชุมแล้วนะเนี่ยอืมสองทุ่มครึ่งจะเข้าห้องประชุมแล้วไม่ว่างนะอืมถ้าจะมาก็มาแต่หัวเวนมาฉันได้บอกลูกเนาะอืม เอาอย่างนี้นายขนมจะเข้า ประชุมใช่ไหมที่เข้าประชุมช่วงไหน หกโมงแรงบอก ขั้นคือเข้าประชุมเริ่มหกโมงแรงพอก็คือให้โชคคือเก่านั่นแหละอืมเอาให้มันได้เอาให้มันได้นายขนม เออตัวไหนพ่อเอาตัวไหนไว้ครับอืมคือเข้าหกโมงแรงเนาะอืม อย่าลืมไปคืออย่าวิตามินถึงแล้วมันคือเป็นลมเด้อขนมเด้ออืมยาวิตามินเขาขายกล่องละถูกๆเนอะไม่ขายแพงไม่ขายแพง สำหรับคนอายุเยอะแล้วอืมเขาขายไม่แพงเขาขายเท่าไหร่รู้จักไหมบักเขือเออ
ครับปู่
ระยะหกโมงแรงเขาขายสิบเจ็ดบาท
สิบเจ็ดบาท
ขายแค่สิบเจ็ดนะลูกนะขายแค่สิบเจ็ดบาทรีบไปซื้อนะเออถ้าไม่ซื้อกินไม่กินไม่ทานไม่ได้นะหัวใจวายตายเลยลูกพาไปกินเด้อนะขนมเด้อ ก็ถือลงสนามไปคืออย่าทำใจครับครับอืม ยาวิตามินทำใจ ต้องไปซื้อกล่องละสิบเจ็ดแล้วก็สิบเจ็ดเข้าใจไหมสิบเจ็ดนะเนาะ เออขอให้นายขนมสุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อพาไปกินยาถ้าลูกอืมมันคือเมื่อยความดันจะขึ้น เออให้โชคให้ไม้ให้รำให้ด้วยแล้วลูกเด้อสู้ต่อไป เลือดนะคือลูกผู้ชายต้องใจกล้าคุณ เพราะเป็นธรรมดา คักเนาะอืม
อืม
อีหยังของไผ่
ของลูกก็มาเสียอีกจ้ะ
นายเอกชัยพวงหูงานได้เป็นหนี้พ่อบ่น้องเอาก็เด้อกับอีนางวิไลวันกองคอยร่วมบุญกับปู่ตาหนึ่งพันห้าร้อยขอถูกบนร่างจากปู่ทุกรอบนะคะอืม
อืม
โอเคค่ะคุณนะอืม
อือฮึ
ให้ถูกทุกรอบนะคะปู่นะคะอืมไม่งั้นไม่ได้กินต้มไก่เอาข้าวเปิดต้มไก่เลยล่ะอืมว่ากินว่ามึงว่าแม่ง
อืม
เปลี่ยนน้ำกินได้ว่ามึง
ได้จ้ะปู่
เอออยากกินก้อนงัวไป
อืม
อืมไอ้พอกินก้อนงัวอืมอีหรือนะเบาๆเลยนะ
จ้าปู่
กินอีหรือนะ
จ้า
บอกแค่เออ
ครับปู่
โอ้เชียงไปเนาะ
กำลังสิเที่ยงปู่
ว่าว่าคือกินแค่เชียงหรือ
อืม
ไปคือไปไปมันถือว่าท่านไปไป
จ้าปู่
เอาชดชดเด้อ
จ้า
มันถือว่าท่านเชียงเออเชียงเชียงเขาเรียกใหม่ๆเนาะ
ครับ
จ้า
ไปไปไปคือมันถือว่าท่านชึบเก๊ชึบเก๊อืม
จ้า
สิบเจ็ด
คือชึบเก๊บาทกับพ่อหรอกเนาะ
ครับ
เออพ่อเขาคือขายถือแค่ ว่าเจ้านี่ขายชึบเก๊เด้อ แต่ว่าเจ้าผัวจักน้อยเนี่ยคือขายสามร้อยเจ็ดถึงผู้เด้อ สามร้อยเจ็ดสิบถ้าขายกว่านี้สามร้อยเจ็ดสิบถ้าไปเอาอย่างนี้ถ้าเอาทันก็สิบเจ็ดแล้วลูกเด้อ
ค่ะปู่
อ่าขอให้บอกเชื่ออื่นกับอึ้งนั่งกอกมือขมือรับมือขมือไม้อายุวันนะสุขาภาระหึงหึงแล้วก็รวยอย่าลืมสิบเจ็ดอืมเนาะ
ครับ
ผ่านอืม นั่นละเอาให้มันท่าน ขั้นว่าท่านบ่ได้กินเชียงได้เนาะ เขาจองไปหลายเราได้ซื้อเกิดนั่นน่ะอืมเขามันถือนะผู้ใดก็จองแต่มันบอกอื้อนั่นน่ะเนาะอืม ขั้นมันแพงว่าพี่ไผ่จองหรอกเขาใจโอเคอืมมันมีแค่นั้นน่ะเออไปได้อื้อนังมากไม่วันที่เก่าก็คือวันข้างหน้า เมื่อนี้วันที่หาก็คือวันข้างหลัง อืม เมื่อวันเนาะอืม วันที่เก้าคือวันข้างหน้าวันที่ห้าคือวันข้างหลัง มันก็ข้างหลังตัวมันว่ามันหลังเลยเก้าไหม
แม่นจ้ะปู่
อืมเบ้าถือว่ะ
จ้า
พ่อเบ้าถือก็พ่อบ่ค่อยเบ้าถือไหม เนาะยืมกับว่ามาเหมือนจะไปใช้ จักไปเมาอยู่ทางไหนยืม ไปกินดองว่าทางไปง้างไปกินดองคือบ่เออพอเลยนะ เขียยืมบ่เขาทานเยอะมากเยอะจัดการอยู่อืมไปกินเจ้าของใหม่ไปกินดองว่าค่ะอืม แมงว่าอีนางแตงโม
จ้าปู่
อีนางแตงโมคือว่าไปกินดองน้ำเขาเขาบ่เราว่ะ
บ่จ้าปู่
คือบ่เราอยู่ที่นั่นเดียวกันน่ะอืม
ส่งส่งตัวแทนไปจ้ะปู่
<laughs>
บ่มันไม่โตแท้โตตายโตเป็นด้วยว่ะ
<laughs>
มันไม่โตกินแล้วมันไม่โตปลอมด้วยว่ะอีนางแตงโม
จ้าปู่
เออเป็นอย่างคือว่าให้แตงโมไปนะอืม
แตง แตงโมตัวปลอมจ้ะปู่ <laughs>
เอามันว่ามันของแท้บ่แตงโมนั่นน่ะ
บ่ปู่
นั่นแหละว่าเอาแตงโมกินกระหลามันก็เลยเป็นแตงโมปลอม
<laughs>
ไหนพูดจริง
แคบมือหนึ่งแคบคือเก่าว่าคืออื่น
ครับปู่
จัดไปอย่าให้เสียนะวันนี้เนาะ ให้เอาให้มันได้เนาะ
ครับ
อ่าหมดแล้วใช่ไหม เออขอให้ลูกรักมือถกมือหลับมือถกมือมัดอายุวันนะถูกข่าวภาระหึงหึงแล้วก็รวยๆแล้วเบาดูแล้วพอเขียวคนนั่งอยู่ข้างล่างหรือบ่ถึงบ่ถึงบ่ เออเขาถือเอาตรงบักขามมาถวายบ่
จ้าปู่
บักขามนะหูจักว่าตรงนั้นเข้าคลิป เข้าคลิปพอกันยังเบาอยู่นั่นยื้อเนาะ
จ้า
อ่าเจริญเจริญลูก
ธุสาธุ
ค่ะก็ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี เนาะค่ะมื้อนี้ก็เป็นช่วงสายๆค่ะ สำหรับแนวทาง เที่ยงแล้วก็บ่ายแลงเราเนาะของปู่ตามื้อนี้บ่หลายโตค่ะ ตัวเลขของปู่บ่หลายโต ค่ะ ปู่บอกว่ารูดเป่ายามมื้อแลงแฮ่งเป่าคักปู่ว่าเนาะค่ะพินิจพิจารณาเอาค่ะ สำหรับตัวเลขตัวเบอร์ของปู่ตาเราค่ะก่อนเที่ยงนี่ก็จะมีอยู่ค่ะหนึ่งเจ็ด สิบเจ็ดเนาะค่ะเพราะว่าปู่ย้ำเสี่ยเอกว่าอย่าลืมสิบเจ็ดค่ะ ค่ะช่วงแลงๆก็จะค่ะจัดไปเลยเนาะค่ะหนึ่งแปดหนึ่งเก้าค่ะหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หกหนึ่งศูนย์เจ็ดเนาะค่ะแล้วก็อย่าลืมรูดเป่าค่ะ ซื้อสิบหกก็อย่าลืมซื้อสิบเก้าค่ะซื้อศูนย์เก้าก็อย่าลืมศูนย์หกค่ะ เพราะว่าหกกับเก้าก็เป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เฮาพินิจพิจารณาคำเว้าคำจาของปู่ค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดค่ะ จะมาร่วมงานวันที่เก้ามาบ่ถือก็โทรกิ่งกลางมาทางช่องเลยเนาะค่ะ ทางช่องก็สิอำนวยความสะดวกให้พ่อแม่พี่น้องเฮาค่ะ เอฟ ซี ท่านใดค่ะ จะทำโรงทานก็แจ้งมาได้เนาะ ค่ะ สำหรับค่ะโรงทานของคุณชาติชายก็มีคือเก่าค่ะมีกระเพาะปลาไอติม ค่ะ สำหรับงานวันที่เก้าเนาะค่ะ ก็หลายผู้หลายคนค่ะสายบุญของปู่ตาเขาก็แจ้งมาเนาะค่ะโรงทานหลากหลายค่ะ ก็เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องบ้านไกลเรือนเคียงเนาะ อยากมาร่วมงานวันที่เก้า ค่ะ เอฟ ซี ทางไกลหรือต่างจังหวัดมาบ่ถูก ค่ะ บ่รู้อยู่หม้องใดก็ได้ฟังแต่คลิปก็โทรกิ่งกลางมาได้เนาะค่ะ ส่วนเบอร์โทรค่ะทางช่องก็จะลอยไว้หน้าคลิปเนาะค่ะก็จะมีอยู่เสี่ยเอก น้องหญิงค่ะ แล้วก็แตงโมน้องไอซ์แล้วก็ยิ้มค่ะ เอฟ ซี เราสามารถติดต่อโทรกิ่งกลางมาได้เนาะบ่ว่าช่อง แตงโมกับเบอร์โทรแตงโมก็สิลอยไปหน้าคลิปคือเก่าล่ะค่ะ ค่ะก็สำหรับตัวเลขตัวเบอร์ของปู่เราก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเราค่ะวางลงรอบใดก็ให้เฮงๆรวยๆค่ะให้โชคหมานทุกรอบทุกรอบเด้อค่ะเด้อค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ให้พ่อแม่พี่น้องร่ำรวยค่ะสวัสดีค่ะ